นายกลาพักร้อน สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคมขอใช้เวลาดูแลคุณแม่พาลูกเที่ยว นายกเศรษฐาแจ้งลาพักร้อน สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคมขอใช้เวลาดูแลคุณแม่พาลูกเที่ยวหลังอยู่ไม่พร้อมหน้ากันนานลั่นหยุดแต่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อได้ตลอด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกหก ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นที่เร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมงที่โรงแรมอิมพีเรียลเตียวเกียวเตียวเตียประเทศญี่ปุ่นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นลาราชการเพื่อพักร้อนตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกหก หลังจบประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีถึงช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมว่า หลายท่านจริงๆก็ทราบว่าคุณแม่ของตนอายุ เก้าสิบหก ปีซึ่งท่านก็อายุมากแล้วและลูกทั้งสองคนก็จะเดินทางกลับประเทศไทยซึ่งไม่ได้เจอกันมานานก็จะพาไปเที่ยวเท่านั้นเองไม่มีอะไร แต่อย่างไรก็ติดต่อตนได้ตลอดเพราะถึงแม้จะพักร้อนก็ยังทำงานตลอดขอไปพักผ่อนบ้างแม้ไม่ได้มอนิเตอร์งานแต่ทีมงานก็ตามตนเจออยู่ดีไม่ต้องห่วงโลกสมัยนี้หากมีมือถือก็สามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดถือเป็นภาระของผู้นำประเทศที่ต้องแบกไว้เพียงอาจต้องมีบางช่วงที่ต้องพักผ่อนบ้างโดยขอให้สื่อมวลชนสบายใจไม่ได้หนีไปไหนหากมีประเด็นอะไรก็โทรศัพท์ติดต่อได้ ตนทำงานหนักมากในช่วงนี้แต่มันเป็นหน้าที่พร้อมยืนยันว่าไม่เป็นอะไรมีเวลานอน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยมีทีมงานที่ดีเวลาทานข้าวก็หัวเราะกันได้บ้างไม่เป็นไรเรื่องเล็กครับไม่มีอะไร เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีมียาดีอะไรถึงได้มีร่างกายฟิตขนาดนี้นายกรัฐมนตรีหัวเราะพร้อมปฏิเสธว่าไม่มีแต่มาตรงนี้จึงเต็มที่เพราะเสนอตัวเข้ามาแล้วต้องทำให้เต็มที่